น้องเป็นสาวไทโซกุสุมา แดนดอกกระเจียวบาน ยอดอาหารไข่มดแดง เขียวงามผักหวานจักกะจันแมงแคง น้องนาง
ครับผม เช้านี้ที่สกลนคร บ้านกรุงศรี ตำบลนาเพียง อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องเนาะ จากฝั่งซ้ายสู่ฝั่งขวา จากเมืองคำม่วน จากเมืองคำเกิด จากเมืองไชยบุรีกองแก้ว ได้ถูกกวาดต้อนมาในสมัยพุทธศักราช 2371 ก็เลยได้มาขยายเผ่าพันธุ์อยู่แถวภาคอีสานนะพี่น้องเนาะ ก็เลยกลายเป็นภาคอีสานในปัจจุบันนี้ เลี้ยงลูกขยายแพร่พันธุ์ออกมาหาอยู่หากิน มาช่วงเช้าช่วงนี้ก็มาเบิ่งเขาเจ้าดำไฮ่ดำนา สองสามคนดำพี่น้อง ไฮ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย บ้านผมเรียกไฮ่หนึ่ง บ่แม่นไร่หนึ่งนะ ไฮ่หนึ่ง หรือหนึ่งไฮ่ แต่ยังบ่ถึงไร่ เพิ่นว่าไฮ่หนึ่ง เพิ่นเว้า อันยายกำลังดำนากับลูก สองคนสามคน มื้อนี้คือสิดำไฮ่เดียวมื้อนี้เนาะ ดำไฮ่เดียว เอ้า ค่ำ ค่ำพอเลยเนาะ <laughs> ค่ำ มึงส่งนี่ นี่ลูกเพิ่นกำลังปาดกล้าพี่น้อง โอ้ย มีมะพร้าวพี่น้อง มะพร้าวมาแก้เมื่อยพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแพงกันมะพร้าวเพิ่นก็ได้พี่น้องนี่ เฮ็ดเอาเปาะอยู่พี่น้องเอ้ย พามาแก้เมื่อย ถ้าเอาไว้ให้ยายกินตอนเที่ยงเพิ่นเว้า หายายเมื่อย โอ้ย ยายเจ้าบรรยากาศคือคักทะยาย มีคันฮ่มพร้อม <laughs> เออ มีคันฮ่มอย่างดี คักขนาดพี่น้อง บ่องใดมันแดด บ่องใดมันฮ้อน ก็แล่นเข้าฮ่มเลยล่ะเว้า แม่นความลาวพี่น้องเอ้ย แม่น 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 มันก็บ่หันแล้วยายเอ้ย มันเริ่มเฒ่าแล้วมั้ง <laughs> มันบ่คือเด็กน้อยแล้วยายเอ้ย บ่อยากหันแล้ว แต่ข้อยก็ลกกล้านี่ข้อยยังลกบ่ไหวเลย สู้บ่ไหว แม่น ฝนดีพี่น้องปีนี้ ฝนดี ฝนดี น้ำล้นไฮ่ล้นคันพี่น้อง มื้อนี้ดำนารู้สึกว่าสิสองเจ้าสามเจ้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็เลาะไปเบิ่งพี่น้อง ว่าเฮาสิเจอหยังแหน่ โอ้ย ข้าวกำลังเขียวงามพี่น้องเอ้ย ไผมีเงินซื้อปุ๋ยใส่กะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังกินปุ๋ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเข้าป่าเข้าป่าโซนนี่โอ้ยผู้ ต้นสมุนไพรงามขนาดพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเข้าป่าพี่น้อง โอ้เขาเจ้าดำนาพี่น้อง เขาเจ้าดำนาพี่น้องโอ้นาเบิกใหม่พี่น้อง เป็นตาอ่อนขนาดพี่น้อง เป็นตาอ่อนขนาดดำนาเขาเจ้า โอ้ได้การได้การได้การ เป็นตางามเป็นตางามดินใหม่พี่น้องเลย โอ้ ดำนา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 พี่น้อง ตามชนบทบ้านเฮาตามบ้านนอกคอกนา แถวสกลนครเฮาเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ เพิ่นดำให้ดำนาพี่น้อง ช่วงฤดูกาลเก็บ ช่วงฤดูกาลเพาะปลูกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นดำนาแนวใดพี่น้อง เป็นตาอ่อนอยู่ดอกเนาะยายเนาะ ดินไหม้เป็นตาอ่อนอยู่ดอกเนาะ คือ โอ้เป็นตางามขนาดดินนี่ เป็นตางามเป็นตางาม
หน้าไหม
นี่พี่น้องเพิ่นดำนาพี่น้องนี่
เออ
ไป กะสิไปเร็วบ่อยากได้บ่ได้ดอกเนาะยายเนาะมันหาปักลงไปหาเจอน้ำ น้ำมันบ่ได้เน่า <laughs> บ่มีน้ำเนาะ เออ ใครอยู่ คันเขาเอิ้นน้ำหยังน้ำอันน้ำอันดำๆมันนะเอิ้นน้ำอีเคิมบ่
น้ำอีเคิมน้ำหัน
เออ
มันเป็นหน้าคือมันก็มีอี
เออแม่นแม่นแม่นใครอยู่บ่มีเนาะ โอ้คักขนาดพี่น้อง ได้ฤดูกาล ช่วงดำนา โอ้พื้นเพิ่นจูดทิ่มพี่น้องนี่ บ่มีคนมาเอาเนาะพื้นเนาะ จะจูดทิ่ม โอ้พื้นนี่คันมาเอาได้ให้อยู่บ่พื้นนี่ มาเอาเลยเนาะ เดี๋ยวบอกว่างสิมาขอเด้อพื้นกองอยู่นี่เด้อ
เขาแห้งยังให้เอาไปมัน
เอาไปลายบ่ได้ดอก <laughs> เออเดี๋ยวสิมาเอาน้ำอยู่ดอกสัน พอได้ไปจุต้มมันอีปุก ให้หมู เลี้ยงหมู ดูนี่พี่น้องนี่
มาดำหน้าซอยเจ๊กล้วยเนี่ยแฟนเพจค่ะ
แฟนเพจบ่ เอาผู้ใดว่างเวียกว่างงานก็ขอเชิญพี่น้องมาดำนาอยู่สกลนครบ้านหนองบัวตองนะพี่น้องเด้อ ใครว่างเวียกว่างงานก็ขอเชิญพี่น้องเลย
มาดำหน้าเจ๊กล้วยได้ไหมคะ
คันไผมาดำนาซอยแล้วยอดวิวสูงสูงคนเว้ามาเด้อพี่น้อง <laughs> ยอดวิวสูงนะคนเราพอได้ว่าดำนาซอย นี่นี่นี่พี่น้องนี่วิธีดำไฮ่ดำนาไผยังบ่เคยเบิ่งคนดำนาไผยังบ่เคยอัน มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าภาคอีสานไทญ้อดำนาแนวใด มาเบิ่งนำกันพี่น้องดำนาโคกพี่น้องเอ้ย
สองคนคน
<laughs> โอ้แล้วอยู่ดอกบ่นี้เนาะ
ลองดาบขึ้นที่ผ้า
บ่เฮิงบ่เฮิงพี่น้องบ่เฮิง เพราะคนหลายพี่น้องคนหลาย
ไทญ้อเมืองสกลบ่
ไทญ้อเมืองสกลดำนาเก่งเพิ่นว่า ไทญ้อเมืองสกล แม่นแม่นแม่น แม่น นกกาก็อยากย้านได้เดี๋ยวนี้ บ่สู้ได้ <laughs> บ่สู้แล้วบ่ไหวแล้ว
เก่งแท้
แต่เก่านี่โอ้ยบ่เว้าแล้วไฮ่นาน้อยก็บ่อยากไปอีก
อยากไปหลาย
อยากไปตะกร้าหลายๆครับตะกร้าตาเดียวเขาบ่ไปซ้ำ มันได้น้อยเพิ่นเว้า
ๆ
เดี๋ยวนี้รถโอ้ย <laughs> เหลียวเห็นตะกร้าก็ฮดบ่ไหวแล้ว นี่แหละครับผมดำนาไป คุยกันไปพี่น้องเอ้ย ได้กันดำนาไปคุยกันไปเป็นตาม่วนซื่นหัวแซวพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
ดำนาสก็จะไปขายนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ใครขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
ค่อยบ่ได้ไปซอยเด้อบัดเจ้าดำเจ้าบ่
ครับออกจากเบิ่งเพิ่นดำไฮ่ดำนาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้า สิมาเอาพื้นขอเพิ่นนะเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นบ่ได้หวงพี่น้องเอ้ย โหเป็นไงบรรยากาศพี่น้องวิวงามขนาดพี่น้องเอ้ยโห สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้อง หน้าพนาใหม่พี่น้องเอ้ยมันเป็นตางามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้บ่องนี้อุโมงค์ปล่อยน้ำพี่น้องนี่บ่องนี้ เป็นตาม่วนพี่น้องเอ้ย ครับผม มื้อนี้เลาะ อยู่กลางทุ่งมาเบิ่งยายเล็กแล้วเฮ็ดหยังนี่ โอ้เจ้าภาพเฮ็ดหยังเนาะเจ้าภาพนี่เนาะ ดำนา ดำนาให้มาเล่นยายเล็กเจ้านี่ <laughs> มาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องนี่ โอ้เหลือให้สุดท้ายบ่ยายเล็กนี่ โอ้ยเกือบมาบ่ทันพี่น้อง มาเบิ่งสาวไทญ้อ บ่าวไทญ้อดำนาพี่น้องนี่ ตามบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย เกือบมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยคาแต่เวียกหลาย สายเติบพี่น้องเอ้ย เกือบ ถ่ายแล้ว